สำหรับโครงการ Ashton สีลมนะคะ เรามีห้อง 1 ห้องนอนทั้งหมด 3 ขนาดค่ะ คือขนาด 31 35 แล้วก็ 49 ตารางเมตรค่ะ ส่วน 2 ห้องนอนก็มี 3 ขนาดเช่นเดียวกันค่ะ คือขนาด 72 75 และ 86 ตารางเมตรค่ะ วันนี้ฟังจะพามาชมห้อง 1 ห้องนอนขนาดที่ใหญ่ที่สุดของโครงการ ก็คือขนาด 49 ตารางเมตรค่ะ สำหรับห้อง 1 ห้องนอนที่ฟังจะพามาชมในวันนี้นะคะ จะเป็น 1 ห้องนอนขนาด 49 ตารางเมตรค่ะ ห้องนี้จะเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดของโครงการ จุดเด่นของห้องนี้ก็คือความสูงในห้องค่ะ ที่สูงถึง 3 เมตรด้วยกัน แล้วก็ยังล้อมรอบด้วยกระจก full frame ค่ะ รอบด้านเลย อีกอย่างห้องตำแหน่งด้านนี้นะคะ เป็นห้องหัวมุมทุกๆ ห้องเลยค่ะสำหรับฟังก์ชันการใช้งานของห้องแบบนี้นะคะ เขาออกแบบให้มีห้องน้ำอยู่ตรงกลางค่ะ เพื่อที่จะได้เชื่อมต่อจากโซน walk-in closet ไปยังห้องน้ำ การออกแบบในลักษณะนี้นะคะทำให้เราสามารถเดินเข้าห้องน้ำได้ทั้งสองทางค่ะ ก็คือทั้งทางห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนค่ะ และการออกแบบในลักษณะนี้นะคะ เขายังคำนึงถึงแสงธรรมชาติค่ะ ให้ความโปร่งโล่ง แสงธรรมชาติเนี่ยจะได้เข้ามาสู่ภายในห้องได้ค่ะ ในส่วนของสเปควัสดุที่ให้ภายในห้องนะคะ ก็จะมีชุดครัว เตาไฟฟ้า เครื่องดูดควัน ยี่ห้อสเมกส่วนแอร์ที่ให้จะเป็นแอร์ยี่ห้อไดกินสำหรับ 1 ห้องนอนให้ทั้งหมด 2 เครื่องค่ะ ที่นี่จะเป็นแอร์ระบบ conceal ในส่วนของคอมเพรสเซอร์แอร์ค่ะ จุดเด่นของเขาคือจะไม่อยู่ภายในบริเวณห้องพักนะคะ จะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ส่วนกลางด้านนอกทำให้เราสามารถได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ใช้สอยในห้องค่ะ ได้เต็มที่ทุกตารางเมตรเลยค่ะ สำหรับอีกห้องที่จะพาชมในวันนี้นะคะ จะเป็นห้องขนาด 2 ห้องนอนค่ะ ห้องนี้มีขนาด 75 ตารางเมตรค่ะสำหรับ 2 ห้องนอนของโครงการ Ashton สีลมนะคะ ถูกออกแบบภายใต้แนวคิด Vertical Interlock ค่ะสำหรับการออกแบบในลักษณะนี้นะคะ จะทำให้ห้องเล่นระดับค่ะ ความสูงภายในห้องแต่ละห้องค่ะ จะไม่เท่ากัน อย่างห้องนี้นะคะ ห้องนั่งเล่นเนี่ยจะมีความสูงถึง 3.5 เมตรเลยค่ะ จะให้ความรู้สึกกว้างโปร่งโล่งนะคะ และอีกอย่างห้องนี้เป็นห้องหัวมุมค่ะสำหรับความพิเศษของห้องนี้นะคะ ในส่วนของหน้าต่างค่ะ ห้องนั่งเล่นเนี่ยจะสามารถเปิดได้กว้างแบบนี้เลยค่ะ เราสามารถรับลมชมวิวได้โล่งแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของวัสดุเพิ่มเติมของ 2 ห้องนอนนะคะ ห้องนี้ในส่วนของชุดครัวค่ะ เราจะมีในส่วนของโอเว่นค่ะ เพิ่มขึ้นมาให้อีก 1 เครื่องค่ะ เป็นยี่ห้อสเมกค่ะสำหรับพื้นของห้องนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 โซนด้วยกันค่ะ ในส่วนของโซนบริเวณห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องครัวนะคะ จะเป็นพื้นแกรนิโต้ค่ะ ส่วนบริเวณห้องนอนเนี่ยจะเป็นพื้นไม้ Engineering Wood ค่ะ และสำหรับห้องนี้นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นราคาพิเศษด้วยค่ะ แต่มีจำนวนจำกัดนะคะ ถ้าหากใครสนใจสามารถติดต่อฟังได้ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ